ต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ทุกท่านนะครับ สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ อ่าก่อนปี สองพันสามสิบ เนาะอันนี้เป็น mission ที่ผมตั้งเอาไว้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะนะครับ ยังไงเราพยายามดีกว่าไม่ทำนะครับ อ่ะทีนี้ผมมาดูว่าบทความนะครับ สิบ ล้านแรกเริ่มยังไงดีนะครับ ก็เป็นการแชร์แนวคิดกันละกันนะครับ ก็คือ เนื่องจากว่าผมก็ลงทุนมาประมาณสัก สิบเอ็ด ปีนะครับ ย่างเข้าปีที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จในช่วงประมาณสักปีที่ เก้า ปีที่ สิบ นะครับ ก็คือต้องใช้เวลา ก็คืออยากจะสื่อว่าการลงทุนต้องใช้เวลานะครับ สำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยสิ่งที่หลายคนตั้งเป้าหมายนะครับ ก็คือเงินก้อนแรกนะครับ เงินก้อนแรก แล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เราอยากได้นะครับ อยากเป็นตามที่เราฝันเอาไว้นะนะครับ เงิน สิบ ล้านแรกเนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายที่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดร.นิเวศเนี่ยก็ที่จริงแล้วดร.นิเวศก็เริ่มต้นด้วยเงินก้อนแรกก็ประมาณเนี้ยนะครับ สิบ ล้านนะครับ แล้วก็ลงทุนแนว วี ไอ นะครับ ช่วงอายุก็อยู่ที่ ที่อ่าที่ท่านเริ่มลงทุน ถ้าจำไม่ผิดก็อายุ สี่สิบห้า นะ อาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ออกจากชีวิตงานประจำ สี่สิบห้า เหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่า เป็นความบังเอิญหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็คือออกมาในช่วงวัย สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นจริงๆผมเริ่มต้นจริงในปี สองพันสิบ ด้วยเงิน สามหมื่น นะครับ แล้วก็เงินก้อนนั้นนะผมก็เอาไปซื้อกองทุนนะครับ อ่า ช่วงนั้นปี สองพันเก้า ก่อนนะ ผมไปซื้อกองทุน พอซื้อกองทุนเสร็จปุ๊บ ผมก็คิดว่า เออ เฮ้ย เราต้องลงทุนหุ้นละนะครับ ผมก็เลยเก็บเงินอีกก้อนนะครับ ผมเป็นคนเก็บเงินเก่งประหยัด อย่าถามเรื่องความประหยัดกับผมเลยนะ ผมประหยัดมากอะนะ ก็คือผมก็จนบัดนี้ผมก็ยังอยู่บ้านเก่าๆหลังเดิมอะนะครับ ผมก็ไม่ไม่ ไม่ได้อยากไปอยู่คฤหาสน์ราชวังนะครับ ผมต้องการครอบครัวที่อบอุ่นนะ บางนักลงทุนบางท่านอาจจะแบบขับขับรถหรูหราอยู่คฤหาสน์ราชวังนี้ก็คือไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ แล้วแต่ นะครับ แต่ผมก็อาจจะมี เรื่องรถยนต์บ้างนะ ก็คืออาจจะซื้อรถยนต์ หรูบ้างนะ แต่ว่าก็คงเรื่องที่อยู่อาศัยผมเน้นความอบอุ่นมากกว่านะนะครับ แล้วก็อ่าพอคิดได้ว่าเอ้ยต้องลงทุนหุ้นผมก็เลยเก็บเงินเนาะ ตอนปี สองพันสิบ ก็ได้ประมาณสัก แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น เนาะนะครับ แล้วก็ผมก็ซื้อหุ้นตัวแรกคือ KBank นะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บมันก็ขยับราคาขยับเนาะ ผมจำได้ราคา หกสิบ บาท ขยับ หกสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า โอ้โห ดีใจมากนะครับ ผมก็รีบขายนะ ขายเสร็จปุ๊บก็ผมก็ไปหาหุ้นตัวต่อไป ซึ่งตอนช่วงปี สองพันสิบ ก็ต้องย้อนไปนิดนึงว่ามันช่วงเวลาค่อนข้างดีนะ คือมันเหมือนกับฟื้นจากวิกฤตซับไพรม์นะครับ ทำให้แบบ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นหลายตัวขึ้นเร็ว นะ ผมก็ซื้อผิดบ้างถูกบ้างแหละ แต่ส่วนใหญ่จะถูก ก็เลยทำให้ ผลตอบแทนดีนะครับ ผ่านไปประมาณสักปีเศษ ผมก็ได้เงินขึ้นมาจากก้อนแรกที่ ลงทุนหุ้นคือประมาณแปด แปดเก้าหมื่นนะ ขึ้นมาถึงประมาณ สองแสน นะครับ ทีเนี้ยพอขึ้นมาถึง สองแสน เนี่ย ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกตอนนั้นน่ะนะ ก็อาศัยงูปลาปลานั่นแหละเนาะ ก็คือผมก็ ซื้อหุ้นตัวหนึ่งไปนะครับ เป็นหุ้นฟิล์มพลาสติกบรรจุหีบห่อนะครับ ซื้อไปปุ๊บที่ สามสิบ บาท ผมซื้อเพราะอะไร เพราะว่าผมฟังใช้หู ใช้หูเล่นหุ้นนะครับ ไปฟังนักวิเคราะห์นะครับ แต่ไม่นักวิเคราะห์ไม่ได้ผิดนะ คือบางคนไปโทษนักวิเคราะห์ ผมว่าไม่ ไม่เป็นธรรมนะ ไม่เห็นด้วยนะ คือเราต้องอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเราอะ เราเป็นคนซื้อคนขายเนาะ ผมก็ไป อ่า เขาเรียกว่า เขาบอกว่า สามสิบ บาท หุ้น หุ้นฟิล์มพลาสติกตัวนั้นน่ะ อ่า มันจะปันผลหุ้นละ สาม บาท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาหุ้นก็ยังมี upside ไปประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ บาทอะไรเงี้ย ผมดีใจมากเลย โอ้โห เจอละ ผม all in <laughs> all in หุ้นตัวนั้นเลยนะครับ ซื้อปุ๊บลงปั๊บ ที่ สามสิบ บาทลงมาเรื่อยนะ ลงมาจนถึงประมาณสัก อ่า ยี่สิบ บาท อ่ะ ไม่เป็นไร เรายังสู้ ยังสู้ ใจยังสู้นะ ผมก็ ลงทุนต่อนะครับ แล้วก็มันก็ลงไปของมันอีกอะนะ ลงไปจนถึงประมาณสัก อ่า สิบสี่ บาท ผมก็คัดลอสไปนะครับ คัดลอสไปขาดทุนไปก็เกินครึ่งอะนะครับ เรียกว่าเงินจาก สองแสน ก็อาจจะ คือ คือกลับมาที่เดิมนั่นแหละ พูดง่ายๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ โอ้โห แบบ hurt อะ hurt นะครับ บาดเจ็บนะ แล้วก็ อ่า แต่ดีที่ผม cut นะครับ เพราะว่าหุ้นตอนนั้นลงไปถึง เจ็ด บาทนะ เป็นบทเรียนที่สำคัญนะ ผมคิดว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หลังจากนั้นผมก็ไปทบทวนนะครับ ไปหาวิชาความรู้จากการลงทุนแนว วี ไอ นะครับ แล้วก็จน ใช้เวลาอีกนานเลยแหละ ก็จนกว่าจะกลับมาได้นะ ก็คือจริงๆอ่ะ กว่าที่ผมจะสำเร็จได้ก็ปาเข้าไปปีที่ เก้า ปีที่ สิบ ได้นะนะครับ ของการลงทุนนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คนนะครับ ผมคิดว่าคนคนหนึ่งจะตกผลึกและสำเร็จได้เนี่ยต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ แต่พอคุณเข้าใจมาแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าว่าแต่สิบล้านเลยนะ มากกว่านั้นก็ได้นะครับ ขอให้คุณเข้าใจ อย่ารีบนะครับ ขอให้คุณเข้าใจแนวคิดวิธีและตกผลึกนะครับ ด้วยตัวคุณเอง อย่าลืมว่าไม่มีใคร คนที่แนะนำคุณเนี่ย เวลาคุณกำไร เขาก็ไม่ได้กำไรกับคุณ เวลาคุณขาดทุน เขาก็ไม่ได้ขาดทุนกับคุณ นะครับ คุณจะต้องเชื่อ ในตัวเอง แล้วคุณจะต้องเก่งได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้จริงตามที่ตั้งใจไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ชื่นชอบ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ